ครับก็ในส่วนของ งานมหัศจรรย์กระท่อมกัญชาและสุดยอดสมุนไพรเนี่ยนะครับ เราก็อยากจะได้มีการเผยแพร่ความรู้ นะครับให้ไปถึงประชาชนแล้วก็มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งทั้งกระท่อมแล้วก็กัญชาแล้วก็สมุนไพรอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับก็เป็นสมุนไพรของไทยเราที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพนะครับอย่างเรื่องของกระท่อมเนี่ยก็ ปัจจุบันนำมาใช้สำหรับ เป็นการแก้ปวดได้ดีนะครับแล้วก็กระท่อมเนี่ยการใช้ในวิถีชีวิตแบบประชาชนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเราก็ใช้เป็นเครื่องดื่มหรือเป็นอาหารที่ช่วยทำให้ กระปรี้กระเป๋าสดชื่นทำงานได้นะครับ อย่างเรามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้าเอา เครื่องดื่มกระท่อมนะครับสำหรับผู้ที่ชอบออกรอบตีกอล์ฟเนี่ยนะครับโอ้โหสู้แดดดีมาก ออกรอบได้สิบแปดหลุมนี่สบายเลยนะครับนะฮะเพราะนั้น กระท่อมเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพและก็สร้างเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่เราผ่านพ้นวิกฤตโควิดแล้วเนี่ยผมคิดว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยจะเป็นโอกาสที่เราจะทำให้พลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กับประเทศให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ถ้าเปิดประเทศได้เต็มที่มีนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาเฝ้ารอเลยนะครับเขาอยากจะเข้ามาประเทศไทยได้มา ชิมอาหารไทยได้มาใช้สมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพครับ
ครับจริงๆเราก็ทำตามแบบของสบคนะฮะตั้งแต่ก่อนเข้ามาเรามีระบบตัวที่บอกว่าคัดกรองนะครับเราเว้นระยะห่างและทุกคนที่เข้ามาก็ใส่หน้ากากผมต้องบอกว่าจริงๆเราทำตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดอยากให้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านหรือยังไม่ได้มานะครับมาด้วยความสบายใจได้เรามีการคัดกรองมีระบบทำความสะอาดเราได้รับ ใบรับรองนะฮะจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยและจากการท่องเที่ยวด้วยนะครับขอให้สบายใจได้ว่ามาแล้วมาเติมเขาเรียกว่ามา สุขกายสบายใจที่หน้าที่แห่งนี้ท่านไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
วันนี้ก็เป็นงานครั้งแรกของการหลังจากที่เราเปิดงานกัญชาขึ้นห้าง วันนี้เป็นกระท่อมกัญชา
ครับ
ซึ่งได้รับเกียรติจากศิลปินรับเชิญพิเศษของเรานะฮะเป็นครั้งแรกก็คือแซคชุมแพกับไข่มาริโฮน่า
ครับผม ครับ
นะฮะเป็นครั้งแรก
ก็เป็นครั้งแรกครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีนะครับ แล้วก็ร้องเพลงกับอาจารย์ไข่มณีฮอนน่าครับผม
แต่เป็นเพลงแสงจันทร์ซึ่งเป็นภาษาใต้
ครับผม
แต่ร้องโดยคนอีสาน
ครับ แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มามือเปล่า
มีอะไรมาด้วยครับ
มีอะไรมาบูธไงครับ ผมก็มาเปิดบูธด้วย
เขาเปิดบูธเหรอบูธอะไร
ร้านอาหารผมไงครับ
ชื่อร้านว่า
ปานามาคาเฟอีนครับผม
ปานามาคาเฟอีน
ใช่ครับ
มีผลิตมีขายอะไรบ้างครับ
ก็มีอาหารครับผม
เช่น
เออ มีโรตี มีโรตี
โรตีอะไรครับ
ก็โรตีกรอบนี่แหละครับผมโรตีกัญชา
โรตีกรอบโรตีกัญชา
ครับผมแล้วก็น้ำครับผม
น้ำอะไรครับ
น้ำหลายน้ำครับผม
มีน้ำที่มีส่วนผสมของกัญชา
ใช่ครับ
อ่า
ดื่มแล้วสดชื่น
ครับผมกระปี้กระเป๋าครับ
เสียงจะดีเหมือนแซกชุมแพ
ครับผม
พี่พี่นกเป็นไงบ้างครับพอเปิดเหมือนเป็น
ช่วยกัน
ครับ
ครั้งแรกเลยสำหรับงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง
ใช่เป็นการออกงานครั้งแรกใช่ไหม
อ่าครั้งแรก
ใช่ครับ
ปานามาคาเฟ่เนี่ย
ใช่ครับครั้งแรกครับ
พี่พูดที่ถูกป่ะ
ถูกครับถูกถูกครับ
อ่าคือเป็นผลิตเป็นร้านเขาเป็นร้านอาหารหรือว่าไง
ใช่เป็นร้านอาหารเป็นร้านคาเฟ่
อ่า
ครับผมในร้านก็จะมีพวกพวกกาแฟกาแฟพวกอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งมีส่วนผสมของกัญชา
แล้วก็
อ๋อ
ครับผม
ไม่ได้ขายเฉพาะที่ร้านสามารถที่จะสั่งไปทานที่บ้านได้
ครับผมมี
ผ่านอะไรมั่ง
เดเดลิเวอรี่
ต้อง
ครับผม
แต่ใน
อาหารอาหารที่อยู่ที่คือมาที่เนี่ยมีอยู่ประมาณตัวอย่าง
ตัวอย่างไม่กี่อย่างไม่ไม่กี่อย่างครับ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสิบอย่างแต่ว่าที่ร้านเนี่ยมีเจ็ดสิบสองเมนู
ครับผม ครับ